Let's roll สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีนะฮะใน Happy Wheels Impossible 99.9999% อีกแล้วเหรอฮะนี่ฉันลุงพีนะเว้ยลุงพีไหนลุงพีเจอเพชรน่ะแล้วเจอหรือยังเจอมาตั้งหลายปีแล้วไปในเมื่อแกสร้างมาแบบนี้ฉันก็จะผ่านให้ดูเจ้อเฮ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคในความเป็นไปในความเป็นไปไม่ได้มันก็มีความเป็นไปได้อยู่เพราะเขาบอกว่า impossible 99.9999999% ครั้งนี้ล่ะ เอ้ยตายเหมือนเดิม เอ้ยเฮ้ยจะไปปั๊บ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 เอ้ยจะออก เฮ้ยเอ้ยชนะเฉย Escape your computer พ่อเพออะไรแล้วจะไม่โผล่มาเลยรีบอะไรวะเนี่ย นี่คือคอมพิวเตอร์ซ้อนคอมพิวเตอร์ Happy Wheel ซ้อน Happy Wheel เอ้ยพ่อฮะเราอยู่ไหนฮะโอ้โอ้โอ้ไวรัสไวรัสไวรัสลูกไวรัสไวรัส
ผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าอย่าเข้าเว็บ
เว็บอะไรล่ะพ่อยังไม่ได้เข้าเลยมีแต่ลูกกันแหละ
หนูแค่เล่น Roblox เอง
อะไรวะเนี่ย Mazda RX มาเป็นรถเลยเขาไม่ได้จ่ายนะครับลุงครับช่วงนี้มันเคอร์ฟิวนะครับต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับออกมาทำไมครับออกมาหาก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเขาปิดแล้วครับกลับบ้านครับ กำลังกลับบ้านอยู่เนี่ย โทรศัพท์เข้าฮัลโหล
อีแก่ไปไหน บ้านอยู่ทางโน้น
เอา Kill him ฆ่าเขาเดี๋ยวปล่อยผมไปผมไม่ได้ทำอะไรผิดคนอย่างแกนะไม่มีสิทธิ์จะพูดแค่หายใจก็ผิดแล้วผมก็แค่เอารูปลุงไปใส่โลงศพที่เขาเต้นกันเฉยๆ ให้อภัยไม่ได้ตายซะเถิด ตกไปซะ แค่นี้ไม้เจ็บไม่เจ็บใช่ไหมนี่ Impossible Jump Man อีกแล้วเหรอแกอีกแล้วเหรอ
แน่จริงก็ผ่านให้ได้เด้
แน่ฉันน่ะเล่นเกมมาเยอะแล้ว Happy Wheels ฉันเล่นมานักต่อนักโอ้ย
พูดมากปากเหม็น
ปากดียิ่งนักปากร้ายสมคำล่ำลือเฮ้ยเจ้าแฮปแปะแปะแปะ again ไอ Impossible เป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้มัน possible คือเป็นไปได้แล้ว Pogo Fight Elite โอ้เด็กน้อยเอาอาวุธลงนะลูกนะมันเป็นของมีคมอ่ะหนูไม่ควรถืออ่ะ
โอเคหนูจะทำตามที่คุณบอกแต่ว่า
แต่ว่าอะไรจ้ะลูก
50 บาท
50 บาทบ้านแกเนี่ยฉันคืนเพื่อนของฉันตั้งแต่ตอนประถมไปแล้วฉันไม่เคยติดอะไรกับอายฉันไม่เคยติดตังเพื่อนเชื่อฉันหรือยัง อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะ เชื่อฉันหรือยังว่าฉันไม่ได้เอา50 บาทไป
เชื่อแล้วครับ
ดีมากถ้าฉันพูดโกหกขอให้ฉันตายแต่ฉันก็ไม่ตายง่ายๆ
ไอ้โกห
หาปูนรันภาค 3
เราเคยเล่นหรือยังฮะ
เล่นๆไปเถอะลูกพ่อคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆคล้ายๆกันละลูกนะ
อ๋อสุดยอดไปแล้วพ่อนี่เก่งมากๆเลย
ขอบคุณลูก
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพ่อไม่เคยบ่นเหนื่อยสักครั้ง ปั่นจักรยานเพื่อหนูพ่ออยากจะพาหนูไปที่ดิสนีย์แลนด์ให้ได้
เปล่าพ่อแค่หลงหาทางกลับบ้านไม่เจอลูกเอาเราถึงเวลาเล่นด่านของLeePunggลุงพีกันแล้วไหนมาดูสิอ๋อมีอันใหม่มาด้วยเพิ่งสร้างไม่นานมานี้เองเนี่ยจากน้องชีต้า <laughs> LeePungg Fight Arena ไหนประเดิมเลยยินดีต้อนรับสู่ Dad and Tammy Adventure นะลุงพีรู้แล้วถอยไปอาจจะแป๊บ
พ่อทำไมเราไม่อ่านกฎก่อน
เขาบอกให้คลิกเพื่อที่จะเริ่มต้นพร้อมหรือยังพร้อมLeePungg has joined arena
พ่อฮะเพราะว่ามันแปลกๆอยู่นะฮะ
แปลกเอ้ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยลูกแกคิดว่าแกจะชนะอย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Happy Wheels คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยนะครับใครที่อยากจะสร้าง map ให้ลุงพีก็สามารถสร้างให้ลุงพีได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์
มาหาลุงพีได้ทุกวันเสาร์
Let's fly to the top. Nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no ox or any soul.